ไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่ใช้หนึ่งเสียงของท่านในการทำหน้าที่อย่างสำคัญเวลานี้นะครับเราคิดว่าจะมีกิจกรรมให้พี่น้องได้ทำภารกิจกันในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการไปร่วมกันหยุดผลาญเงินแผ่นดินขจัดสิ้นคนหมิ่นสถาบันซึ่งจัดโดยประสานงานโดยกลุ่มที่ช่วยกันปกป้องสยามนะครับกลุ่มพิทักษ์สยามจะช่วยประสานงานในเรื่องนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องทุกคนเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมือง ประจำวันจันทร์กับสาระการเมืองเชิงบริหารโดยเฉพาะด้านการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งจะมองทั้งในเรื่องของ การทำงานระดับข้าราชการประจำ การทำงานระดับการเมืองภายในประเทศ และในระดับการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่นำพาให้เรื่องราวต้องดำเนินต่อไปนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีสัมภาษณ์สดท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็จะมีท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนในพลคนกล้าร่วมกับพี่น้อง มาช่วยออกรายการเพื่อได้พูดคุยถึงกระบวนการในการส่งเสริมการลงทุน ระหว่างประเทศจะต้องมีธรรมาภิบาลอย่างไรการลงทุนในประเทศไทยเมื่อลงทุนแล้ว ประเทศไทยจะต้องมีการพัฒนาด้านไหนและสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยไม่เอาชีวิตของประชาชนเข้าไปเสี่ยงกับเรื่องการลงทุนที่ไม่มีคุณภาพ ฉะนั้นการส่งเสริมการลงทุนที่ต้องมีธรรมาภิบาลก็มีการดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเริ่มจาก ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่งตรวจพบว่ามีโรงงานนรก หรือโรงงานเถื่อนเกิดขึ้นเป็นโรงงานที่ผิดกฎหมายแล้วเล่นดำเนินการหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะโรงงานฟอกถ่านหินจังหวัดระยองข้อมูลที่สับสนระหว่างข้าราชการประจำกับประชาชนมีการหลบเลี่ยงที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงก็จึงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่การดำเนินการในส่วนของข้าราชการประจำ ซึ่งก็มีหนังสือยืนยันออกมาว่ายังไม่มีการรับรองแต่ในพื้นที่จริงก็มีการทดลองเดินเครื่องซึ่งสร้างสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนก็มีการพูดคุยกับฝ่ายการเมืองเมื่อวันจันทร์ที่แล้วและในวันนี้ก็พูดคุยในระดับของการเมืองระหว่างประเทศซึ่งมีการกล่าวอ้าง จากอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม ว่าทูตของจีนจางอี้หมิง เป็นคนมากดดันถึงสองครั้งเพื่อให้ ไทยได้อนุญาตโรงงานนรกนี้ ซึ่งก็เป็นข้อยืนยันชัดเจนว่า จางอี้หมิงเป็นใครเมื่อพาดพิงไปถึง ทางจีนซึ่งมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันก็จำเป็นที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ กับท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนจึงต้องไปพบ และพูดคุยเพื่อให้เกิดความกระจ่างว่าการลงทุนที่มาลงทุนในประเทศไทยนั้น ผู้ลงทุนน่าจะมีหน้าที่อะไรและประเทศไทยในฐานะที่รับการลงทุนจะต้องมีหน้าที่อะไรซึ่งทั้งสองประเทศต้องมีการเปิดเปิดเผยในเรื่องของความจริงใจต่อกันไม่ใช่เพียงที่จะมาลงทุนแล้วสร้างปัญหาหรือไม่เคารพต่อกฎหมายของแต่ละประเทศบรรยากาศรายงานสดวันนี้ก็จะเปิดให้พี่น้องได้ชมนะครับว่าบรรยากาศที่หน้าสถานทูตจีนวันนี้เป็นอย่างไรนะครับขอเชิญพี่น้องได้ชมพร้อมๆกันครับ
นัดหมายเกี่ยวกับโรงงาน ถ่านโค้กที่จังหวัดระยองนะครับซึ่งตอนนี้ เรากำลังรอเวลานัดหมายที่จะพบกับท่านทูตจีนเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับตอนนี้ก็อยากจะเรียนสอบถามท่านประธานท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนว่าการมาในวันนี้ท่านมีความคาดหวังยังไงกับการพูดคุยนะครับ ท่านท่านนัดไว้แล้วท่านมีความคาดหวังยังไงกับการพูดคุยวันนี้ครับ
ครับคือเราทำตามพิธีการทูตนะครับ ท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์ได้ทำหนังสือถึงพระท่านเอกอัครราชทูต ขอเข้าพบเพื่อทราบความเป็นไปว่า เป็นอย่างไรมาอย่างไรนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มาชี้แจงกับพี่น้องชาวระยอง ไม่ให้ทำเรื่องใหญ่
ครับ
นะครับ เพราะว่าพี่น้องชาวระยองเนี่ยมีความโกรธแค้นในเรื่องนี้มาก ถึงขั้นจะเดินขบวนปิดสถานทูตปิดโรงงานและขับไล่ ชาวจีนที่อยู่ในเมืองไทยเลยนะครับ ก็เลยมาเพื่อว่าไม่ให้เรื่องลุกลามใหญ่โตครับ
ครับแล้วตอนนี้คิดว่าทางท่านทูตจีนยังไม่ทราบเรื่องหรือว่ายังไงครับท่านครับ
อ๋อทราบแล้วครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้นัดหมายท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์ขอเลื่อนเวลาจาก สิบเอ็ดโมงเป็น สิบโมงสี่สิบห้า ครับ
ประเด็นที่ท่านจะพูดคุยวันนี้สองสามเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ
มีประเด็นว่าเรื่องโรงงานถ่านโค้กที่ผิดกฎหมายเนี่ย ทางสถานทูตทราบไหม และประเด็นสำคัญที่สุดคือ ท่านอุปทูตฝ่ายการเมืองคือท่านจางอี้หนิง ท่านได้ บีบบังคับ อดีตอธิบดีกรมโรงงานให้ลงนามในใบอนุญาตรองอสี่ โดยอธิบดีกรมโรงงานได้พูดกับพี่น้องชาวระยอง ว่า ใช้คำพูดที่รุนแรงมากถึงสองครั้ง ผมไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร ท่านกลัวเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งอันนี้เป็นการผิดธรรมเนียมทางการทูตครับก็เลยจะมาถามว่าวันนี้ทำอย่างนี้เชียวหรือครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ท่านจะ รอพบกับท่านเอกอัครราชทูตจีน แล้วไม่ได้พบแล้วก็จะเรียนสัมภาษณ์ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ครับเพราะว่าท่าน อดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์ท่านเป็นคนขอพบด้วยการแนะนำของ ท่านนาวากาตรีประสงค์สุดสิริอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ท่านไม่ต้องการให้เรื่องลุกลามใหญ่โต จึงได้แนะนำท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์ว่า ให้ทำเรื่องขอพบพระท่านกวงมู่และท่านก็ได้ตอบรับมาโดยให้เจ้าหน้าที่ประสานกับท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์ ก็โดยมีคนเข้าพบสองท่านคือท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์และผมครับ
ครับขอบพระคุณท่านมากนะครับครับก็จะเรียนสอบถามท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์อีกท่านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะสอบถามวัตถุประสงค์ในการเข้าพบครั้งนี้นะครับ วันนี้ท่านได้นัดกับท่านเอกอัครราชทูตผ่านท่านพลเอกบรรวิทย์เก่งเรียน โดยความคาดหวังในการพูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตท่านมีความคาดหวังยังไงครับ
คือเรื่องกรณีโรงงานผลิตถ่านหิน โค้กเพื่อฟอกถ่านหินที่ระยองเนี่ยมันเป็นสองเรื่อง เรื่องแรกเกี่ยวการใช้อำนาจของรัฐบาลไทยผ่านกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งวันจันทร์ที่แล้วผมได้ไปพบท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีมาแล้วอันนี้ก็คือ อยากจะพบท่านรัฐมนตรีแหละแต่ท่านรัฐมนตรีติดภารกิจกับนายก ตอนนี้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็มาถึงคิวที่ต้องขอความกระจ่างชัดกับทางจีน ทางจีนในประเทศไทยก็ต้องสถานทูตจีน แล้วคนที่ถืออำนาจเต็มก็คือท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย เพราะว่าที่จะต้องมาเจอเนี่ยเพราะว่าท่านอดีตอธิบดีอ้างว่าต้องเซ็นอนุญาตเพราะ นักการทูตจีนที่จางชื่อจางอี้หมิงเนี่ย เคยเจรจาถึงสองครั้งกับท่านอดีตอธิบดีกรมโรงงาน แล้วครั้งที่สองเนี่ยใช้วาจาที่รุนแรง แล้วท่านอดีต อธิบดีกรมโรงงานก็เกรงจะกระทบความสัมพันธ์อันดี อันจริงวันนี้เนี่ยเราได้ประสานเป็นหนังสือเป็นทางการนะฮะ โดยขอพบวันนี้ สิบเอ็ดโมง แต่ท่านเอกอัครราชทูตเนี่ยได้มอบให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับผมเป็นการส่วนตัวว่าขอปรับเป็น สิบโมงสี่สิบห้า เราก็ยืนยันตามนั้น นี่ก็ได้เวลาเดี๋ยวต้องเข้าพบพอดีท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจมา ผมก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยประสานอีกทางหนึ่งเพราะว่าคุยผ่านทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยรู้สึกจะ ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าจริงๆยืนยันครับ แล้ววันนี้การคุยกับท่านเอกอัครราชทูตนี่น่าจะเป็นทางออกที่ดี เพื่อทำความเข้าใจกับชาวบ้าน แต่ถ้าไม่เป็นดังที่เราคาดหวังเนี่ย เราก็ต้องคุยกับชาวบ้านอีกทางหนึ่งอีกแนวหนึ่ง ซึ่งอย่างไรก็ตามผมมาวันนี้ก็คำนึงถึงมิตรภาพ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยจีนเป็นหลักเหมือนกันนะฮะฉะนั้นขั้นตอนนี้ถึงถือมีความจำเป็นว่าอยากจะขอความกระจ่างชัดจากท่านเอกอัครราชทูตก่อน ว่า ท่าน นักการทูตที่ท่านอธิบดีอ้างชื่อจางอี้หมิงเนี่ย ท่านรับบทบาทอะไรในสถานทูตจีนประจำประเทศไทย แล้วมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรเพื่อผมจะได้ช่วย ทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ที่ติดใจเรื่องนี้อยู่ ผมก็มาใน ในในบทบาทนี้นะครับตอนนี้ก็รอเวลา
อันนี้มองเรื่องการส่งเสริมการลงทุนนี้ท่านมองว่าถ้าจะมีการลงทุนจากจีนเนี่ยก็ควรจะเป็นการลงทุนลักษณะแบบไหนครับ
จริงๆแล้วเรื่องการลงทุนจากประเทศไหนเนี่ยทางการไทยวางในความเท่าเทียมกันความเสมอภาค ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไข ของกฎหมายไทยเนี่ย ก็รับได้หมดแหละ แต่บังเอิญว่ารายนี้เนี่ยข้อมูลที่ชาวบ้านติดใจอย่างหนักและเคลือบแคลงแล้วก็ทางกระทรวงเองก็ยังยืนยันว่ายังไม่ได้ออกใบอนุญาต ให้ประกอบการใดๆทั้งสิ้นเนี่ย เมื่อทางกระทรวงยืนยันจากการที่ผมไปพบ กับ ท่านปลัด ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีวันนั้นแล้วเรามีออกหนังสือเป็นยืนยันเป็นทางการมาโดยท่านรักษาการอธิบดีกรมโรงงานเซ็นเนี่ยเมื่อไม่ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงอุตสาหกรรมใดๆทั้งสิ้นเนี่ยกระทรวงดำเนินการถึงขั้นก่อสร้างอาคารเสร็จ ติดตั้งเครื่องจักรเสร็จ แล้วเดินเครื่องทดลองด้วยได้อย่างไรล่ะ ก็แสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้ รายรายนี้เนี่ยทุนจีนรายนี้ก็ไม่เคารพกฎหมายไทยไง เมื่อไม่เคารพกฎหมายไทยแล้วมันจะมันจะทำให้ความสัมพันธ์อันดียาวนานของไทยจีนเนี่ย พัฒนาตัวต่อไปในทางที่ดีได้อย่างไรล่ะ ใช่ไหมฮะอันนี้นี่เนี่ยคือประเด็นที่จะต้องมาขอความกระจ่างชัดจากท่านแหละ แต่ถ้าท่าน จะให้หรือไม่ให้ก็เป็นดุลพินิจของท่านเอกอัครราชทูตไงซึ่งผมไม่อาจจะก้าวล่วงแต่ว่าจำเป็นจะต้องมาพบ เพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงเรื่องปรากฏการณ์จริงเพื่อจะมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ชาวบ้านได้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงอย่างไร นะครับ
ช่วงนี้ก็ครับช่วงนี้ก็รอรอที่จะเข้าพบ
ดังนั้นนะ ใช่เพราะว่าจริงๆเวลาที่ผมตั้งไว้เนี่ยมันสิบเอ็ดโมงแต่ท่านทูตเนี่ยผ่านเจ้าหน้าที่มาโทรศัพท์คุยกับผมขอปรับเป็น สิบโมงสี่สิบห้า เอาผมก็ยอมไม่มีปัญหาอะไร
เป็นการติดต่อจากทางท่านทูตโดยตรงใช่ไหมครับ
มอบหมายเจ้าหน้าที่มานะตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ในหนังสือที่ผมยื่นมา และหนังสือที่มายื่นก็ท่านพลเอกวิมายื่นด้วยตนเองอ่ะผมตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ก็ก็มีการตอบรับกันระดับหนึ่งซึ่งผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะฉะนั้นการพูดคุยวันนี้ก็เป็นการพูดคุยครั้งสำคัญเหมือนกัน เพื่อให้สถานการณ์นี้จะพลิกผันอย่างไรนะ
ครับขอบคุณท่านมากนะครับก็ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าหลังจากที่เรามีการพูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตจีนเรียบร้อยแล้วผลการเจรจาพูดคุยเป็นอย่างไรนะครับช่วงนี้เราพักเบรกสักครู่ครับ ทูตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเรียนถามท่านว่าหลังจากที่ท่านได้พูดคุยแล้ว ท่านมีความเห็นว่าอย่างไรนะครับ
ครับอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์นะครับที่ท่านได้กรุณา เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวระยองมาเจรจา รายละเอียดต้องให้ท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์เลยครับท่านไม่ได้เก่งแต่เรื่องอุตสาหกรรมอย่างเดียวผมเรียนว่าท่านเก่งในเรื่องการเจรจาด้วยครับพี่น้องชาวระยองคงจะพอใจครับเชิญครับ
วันนี้ ผมและท่านพลเอกบรรณวิทย์ ฐานะที่รับเรื่องจากพี่น้องชาวจังหวัดระยอง ในการต่อต้านการลงทุนโรงงานแห่งหนึ่งของจีนที่ระยอง ที่จะผลิตถ่านหินที่เอามาฟอกแล้วทิ้งมลพิษทิ้งไว้ให้พี่น้องชาวระยองและพี่น้องคนไทยเนี่ย จากการได้ขอความกระจ่างชัด จากท่านเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยจีนเนี่ยรวมทั้งคณะ ซึ่งจะในหนึ่งในคณะจะเป็นผู้ได้รับผิดชอบจากท่านทูตโดยตรง ให้ประสานใกล้ชิดกับพลเอกบรรณวิทย์ในการแก้ไขปัญหา นี้ต่อไปเนี่ยนะฮะใช้เวลากว่าชั่วโมงเนี่ย ได้ความกระจ่างชัดหลายประเด็น โดยเฉพาะต้องยอมรับว่าท่านทูตเองท่านเอกอัครราชทูตเองก็ให้ความสนใจเรื่องนี้ ในข้อมูลของท่าน ซึ่งประมวลมาแล้วก็สรุปให้ผมและพลเอกบรรณวิทย์ฟัง แต่ในข้อมูลที่ท่านทูตสรุปมาก็มีความจริงลึกเข้าไป ในหลายเรื่องที่ท่านทูตไม่ได้รับ ฉะนั้นแต่ท่านทูตเองก็ยังยืนยันว่า นักลงทุนจากจีนเนี่ย ซึ่งมาในประเทศไทย และเป็นนิมิตหมายที่ดีในความสัมพันธ์มิตรภาพอันยาวนานไทยจีนเนี่ยที่เกิดบรรยากาศนี้เนี่ยจะต้องเคารพต่อกฎหมายของไทยอย่างเคร่งครัด ท่านทูตมีคำว่าเคร่งครัดด้วย ฉะนั้นในเรื่องของการอ้างกันมาอ้างกันไปเรื่องใบอนุญาตอะไรก็ต้องดูว่าเข้าข่ายที่ท่านทูตว่าไหมว่าเคร่งครัดหรือไม่ แล้วก็ท่านทูตก็ตกใจว่ามันมีหลายเรื่องที่ถูกปฏิเสธจากท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมอย่างเป็นทางการรวมทั้งท่านผู้ว่าระยอง ข้อมูลถึงท่านทูตก็แค่ผู้ว่าระยองอนุญาตซึ่งก็อีกหลายความจริงที่ไม่อนุญาตก็ไม่ถึง ก็ต้องเข้าใจว่าท่านทูตเองก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้เรื่องนี้เนี่ยมันได้มีการคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วก็ท่านทูตก็ห่วงใยถึงความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องชาวระยองและพี่น้องคนไทย แต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้เนี่ยผมได้กับท่านทูตเห็นร่วมกันตามข้อเสนอท่านทูตก็คือว่า